พี่น้องครับ วันนี้ผมให้ คำพูดจากท่านอิหมัมมาลิกนะครับซึ่ง เป็นอิหมัมท่านหนึ่งนะครับที่ ได้บอกเอาไว้ว่า จงดูในตัวบทนะครับแต่ว่าอย่ามาตาม มาดแม้นว่าสิ่งนั้นมันผิดก็อย่ามาตาม อิหมัมมาลิก ได้ ให้ข้อคิดเอาไว้นะครับว่า ลายุคดุลอิลมุอันอัรบะอะติน พวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าไปเอาความรู้จาก สี่คนที่มีความรู้ดังต่อไปนี้ซึ่งสี่คนเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ทั้งสิ้น คนที่หนึ่งพี่น้องครับ ซะฟีฮินยุอลินุสซะฟะฮะวะอินกานะอัรวันนาส อิหมัมมาลิกบอกคนที่หนึ่งคนโง่ที่ความโง่ของมันเนี่ยได้ถูกเปิดเผยคือเป็นที่รู้กันในสังคมแล้ว ว่าเขาเนี่ยเป็นคนโง่ คือก่อนหน้านี้เคยเป็นคนที่รู้ในเรื่องราวของศาสนา และถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกผู้คนบอกเล่ารายงานถึงความโง่ของเขาคนที่หนึ่งคนแบบเนี้ย ก็อย่าไปรับความรู้จากคนแบบนี้ คือก่อนหน้านี้เป็นผู้รู้ แต่ถ้าหากว่ามีคนไปบอกว่าคนเนี้ย เป็นคนที่สอนไม่ถูกต้องเอาสิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่ศาสนามาสอนนั่นแหละอย่าไปรับความรู้ ว่ามันยักซิบุฟีหะดีษนนาซิวะอินกุนตุอ่ะขอโทษทีวะซอฮิบินบิดอะตินยะดะอูอิลาฮาวาฮุ คนที่สอง คนที่ชอบทำบิดอะห์คนทำบิดอะห์ เรียกร้องไปสู่ฮาวาอารมณ์ตนเองตลอดจนการตามอารมณ์ของเขา ต้องตามสิฉันสอนเนี่ยต้องตามเพราะว่าฉันน่ะเอามาจากศาสนาแต่คำพูดที่พูดไปนั้นมันไม่ได้มาจากศาสนาเลย ว่ามันยักซิบุฟีหะดีษนนาสวะอินกุนตุลาอัตตะฮิมุฮูฟิลหะดีษ คนที่สามอิหม่ามมาลิกบอกว่าคนที่โกหกในการสนทนากับผู้คน แม้ว่าฉันแม้ว่าอิหม่ามมาลิกนั้นจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันในการสนทนานั้นก็ตามแต่ชอบโกหก พูดอะไรแล้วชอบโกหก คนแบบนี้อิหม่ามมาลิกบอกอย่าไปเอาความรู้ คนสุดท้ายคนที่สี่ วะซอลิฮินอาบิดินฟาดิลินคนดีคนชอบทำอิบาดะห์คนประเสริฐอิซากานะลายะฮฟะซุมายุฮัดดิซุบิฮิ แต่มันเป็นยังไงอะ แต่ว่าคนแบบเนี้ยเป็นคนที่พูดอะไรไปแล้วไม่รักษาคำพูดพูดไปแล้วแล้วทำไม่ได้ นี่เลย ที่อาจารย์ฟริดยกหะดีษที่ว่า ถูกตัดลิ้นด้วยกับกันไฟที่เอ่ออะไรนะกันไกร ที่ทำมาจากไฟนรกคือผู้รู้ไงล่ะสอนคนอื่นแต่ตนเองนั้นทำไม่ได้ หนังสืออีกเล่มหนึ่ง ในหนังสือชะรฮุลมุมตะฮ์เล่มที่เก้าหน้าที่สองร้อยเก้าสิบสาม เชคมุฮัมมัดอัลอุซัยมินได้บอกเอาไว้ว่าอุลามะสามประเภท อุลามะเนี่ย ยังกอซิมูนะอิลาซะลาซะติอักซามินแบ่งออกไปเป็นสามประเภทอัลอาวะลุอุลามะอุดดาวละวัสซานียุอุลามะอุอุมมะวัสซาลิซุอุลามะอุมิลละ หนึ่ง อุลามะอุดดาวละ เป็นยังไง คือบรรดาผู้รู้ที่พยายามบิดเบือนคำสอนของศาสนา พอบิดเบือนไปแล้วเนี่ยเป้าหมายที่เขาบิดเบือนเพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อเขาจะได้อำนาจในสังคม และพอไปไหนมาไหนแล้วจะมีคนยกย่องให้ความ กูโก ใส่สารบัญดี เสื้อกูรงแจ๋วเลยพี่น้องครับแต่คนใส่สารบัญดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไป แต่ด้วยกับการพูดของเขาการเรียกร้องของเขาเนี่ย มันต้องการสื่อให้สังคมในเมืองนั้นประเทศนั้นรู้ว่าต้องเลือกเขาต้องเอาเขา อะไรอะไรที่ว่า มีอุลามะจำพวกหนึ่งบอกว่าสิ่งนั้นทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบิดอะห์มันเป็นเรื่องคุรฟาตมันไม่ได้มาจากศาสนาของอัลอิสลาม แต่คนที่ถูกโจมตีเขาก็จะบอกว่าทำได้สิทำไมล่ะจะทำไม่ได้ก็ฉันก็มีหลักฐานเหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นบอกว่าหลักฐานอันไหนล่าสุดพี่น้องครับผมละงง ละหมาดบนรถเคนละหมาดเป็นญะมาอะห์เลย มันมีรถ เหมือนรถบรรทุก มีหัวเหมือนรถบรรทุกแบบว่ารถบรรทุกรถเกี่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปละหมาดกันข้างบน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันละหมาดเพื่ออะไร ละหมาดรถเคน ทางใต้ เอาแล้วถามว่า เพื่ออะไร ทำทำไมหาเหตุผลคำตอบให้กับสังคมหน่อยสิครับ และประการต่อมาเขาก็จะถามอีกว่าแล้วหลักการของศาสนาน่ะมันมีหรือเปล่า พอถึงช่วงสึนามิทีไรครบรอบสึนามิก็จะละหมาดให้กับคนที่ตายไปแล้ว ละหมาดให้กับคนนู้นคนนี้มีเยอะแยะมากมาย นี่คืออุลามะอุดดาวละห์ สอง อุลามาอุอุมมะห์ คือบรรดาผู้รู้ที่ต้องการความนิยมในสังคมจากมวลชนทั้งหลาย ต้องการให้สังคมเนี่ยยอมรับเขา ต้องการให้คนทั่วไปเนี่ยพอใจในสิ่งที่เขาพูด และสิ่งที่เขาพูดที่เขาสอนตามนั้นน่ะเขาเอาใจมวลชนเอาใจสังคมไปสังคมนี้ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรก็มุเกมนี้เขาชอบมุเกมนี้เขาทำก็ต้องพูด กราบกูโบ ทำชีริก หรือว่าตะวัสซุนต่อกูโบไปขอดุอาต่อกูโบคุมหัวไม่คุมหัวเข้ามัสยิดหมดเลย แบบนี้น่ะพี่น้องครับถามว่ามีผู้รู้อยู่ในหมู่เก็มนั้นไหมคำตอบคือมีมันต้องมีถ้าไม่มีแล้วจะเอามาจากไหนล่ะไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ย มันต้องมี พอเวลาทำบุญที่มีขันหมากมีเสา เอกเสาโทเยอะแยะมากมาย แล้วคนที่นำอยู่ในกลุ่มนั้นก๊กนั้นก็เป็นผู้รู้ครูบาอาจารย์นี่แหละที่เขาเรียกว่าอุลามาอุอุมมะห์ เป็นผู้รู้ ที่เอาใจมวลชนสามอุลามาอุมิลละ ผู้รู้ของศาสนา ยังไงอ่ะอัมมาอุลามาอุมิลละฟะฮุมุลลซีนะลายูรีดูนะอิลลาอัยยะกูนะดีนัลลอฮุวัลอาลาไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นต้องการแค่เพียงว่าให้ศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยอาลาสูงที่สุด ยืนหยัดในกุรอานยืนหยัดในดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงที่สุดวะกาลิมาตุฮูฮิยัลอุลยาและดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงที่สุดยืนหยัดเข้าไปนี่แหละครับ และไม่สนใจเลย ว่าผู้รู้อีกฝ่ายหนึ่งหรือใครเนี่ยจะว่าอะไรเพราะอะไรก็เขายึดศาสนาและความถูกต้องเป็นหลักไงล่ะ นี่คือชีริกก็ชีริกก็บอกไปสิครับก็นี่คือบิดาก็บิดาก็พูดไปสิครับ มันไม่ใช่ปัญหาเพราะอะไรเขาต้องการให้ดำรัสของอัลลอฮ์อาลาอัลลียาสูงส่งที่สุด สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาต้องการทำให้ถูกต้องโดยผ่านความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม นี่คืออุลามะที่ห้ามรับความรู้จากเขา และอุลามะที่เชคอุซัยมีนบอกว่าหนึ่งอุลามะอุดดาวละห์อุลามะของประเทศประเทศต้องการแบบไหนเมืองนี้ต้องการแบบไหนก็จะพูดจะสอนให้ไปทิศทางเดียวกันของคนในประเทศ สองอุลามาอูอุมมะห์มวลชนสังคมต้องการแบบไหนก็จะพูดตามพูดเอาใจมวลชนและสามอุลามาอูมิลละห์ผู้รู้ของศาสนาไม่ต้องการอะไรเลยผิดคือผิดถูกคือถูกอย่างเดียวที่เขาต้องการนั่นก็คือต้องการให้กุรอานและสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสูงส่งที่สุด